เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปชมของสวยๆ งามๆ กันก่อนเลยนะคะ กับโครงการที่มีชื่อว่า Red Sea ค่ะ ซึ่งเป็นโครงการก่อสร้างสถานที่ท่องเที่ยวสุดล้ำของซาอุดิอาระเบีย ที่ล่าสุดเผยคลิปวิดีโออัปเดตการก่อสร้างให้ได้ชมนะคะ เผยเห็นโครงสร้างสถาปัตยกรรมที่สวยงาม แล้วก็ส่อเค้าว่าจะมีความอลังการมากเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าจะสวยงามขนาดไหนไปชมพร้อมกันค่ะ
The Red Sea Project โครงการพัฒนาสถานที่ท่องเที่ยวสุดหรูหราในประเทศซาอุดิอาระเบีย ปล่อยวิดีโอฉลองความคืบหน้าในการก่อสร้างครบ 6 ปี ซึ่งปัจจุบันนี้เริ่มส่อเค้าให้เห็นถึงความสวยงามอลังการของแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ตามแนวชายฝั่งของซาอุดิอาระเบียแล้วค่ะ โดยคลิปวิดีโอที่เพิ่งปล่อยออกมานี้ได้แสดงความคืบหน้าของโครงการก่อสร้างสถานที่รองรับนักท่องเที่ยวหลากหลายจุดด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเกาะน้อยใหญ่อย่างเช่นเกาะชูรา เกาะเชบารา และที่พักกลางทะเลทรายอย่าง Desert Rock เริ่มจากเกาะชูราก่อนเลยนะคะ หรือว่าที่รู้จักกันในชื่อ The Coral Bloom ซึ่งได้ไอเดียมาจากความสวยงามของปะการังใต้ทะเล นับเป็นเกาะหลักของโครงการแห่งนี้ โดยจะเปิดบริการแก่ผู้เข้าพักในปี 2024 มีโรงแรมและก็รีสอร์ทระดับโลก 11 แห่ง รวมถึงสนามกอล์ฟระดับแชมเปี้ยนชิพ 18 หลุม มีท่าจอดเรือแล้วก็บีชคลับ พร้อมรองรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก ซึ่งปัจจุบันเริ่มมีการวางโครงสร้างที่พักบนเกาะเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อกันที่เกาะเชบาราซึ่งเป็นเกาะที่ล้อมรอบด้วยน้ำทะเลใสห่างไกลจากความวุ่นวายในชีวิตประจำวัน แขกสามารถเพลิดเพลินกับกิจกรรมทางน้ำหรือว่าเลือกพักผ่อนบนหาดทรายขาว และก็ยังมีจุดส่องแนวปะการัง รวมถึงวิลล่าและก็ที่พักในลักษณะลูกกลมสีเงินสะท้อนแสงที่เรียกว่าออฟแต่ละลูกหนักประมาณ 150 ตัน ซึ่งจะวางเรียงรายรอบเกาะ แล้วก็ตั้งห่างกันเพื่อให้ความเป็นส่วนตัวแก่ผู้เข้าพัก โดยปัจจุบันก็ได้มีการติดตั้งวิลล่าเหล่านี้ไปทั้งสิ้น 26 หลังแล้ว ปิดท้ายกันด้วยความคืบหน้าของ Desert Rock เป็นที่พักที่ตั้งซ่อนเร้นอยู่ในหุบเขาค่ะ ช่วยให้แขกได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติในอีกระดับหนึ่ง ในขณะที่มอบความหรูหราด้วยสถาปัตยกรรมที่ผสานเข้ากับไหล่เขาโดยสมบูรณ์ และห้องพักทุกห้องมองเห็นวิวเส้นขอบฟ้าได้แบบไร้สิ่งกีดขวางเลยค่ะทำให้ผู้เข้าพักได้ดื่มด่ำกับภูมิทัศน์ทะเลทรายเบื้องล่าง ซึ่งปัจจุบันความคืบหน้าในโครงการก่อสร้างโดยรวมอยู่ที่ราว52%แล้วสำหรับบริเวณทะเลแดงที่ตั้งของสถานที่ท่องเที่ยวเหล่านี้ นับเป็นหนึ่งในสมบัติทางธรรมชาติที่ล้ำค่าของโลก เพราะว่าล้อมรอบไปด้วยระบบแนวปะการังที่ใหญ่เป็นอันดับ 4 ของโลก และก็ยังครอบคลุมพื้นที่กว่า 28,000 ตารางกิโลเมตร มีหมู่เกาะกว่า 90 เกาะ ชายหาดที่บริสุทธิ์ เนินทรายที่กว้างใหญ่ หุบเขาลึก และก็แหล่งท่องเที่ยววัฒนธรรมทางประวัติศาสตร์ค่ะ โดยโครงการ Red Sea นี้ตั้งเป้าเตรียมพร้อมต้อนรับแขกกลุ่มแรกในปี 2023 และภายในปี 2030 จะมีโรงแรมให้บริการมากกว่า 50 แห่ง ห้องพักมากกว่า 8,000 ห้อง ที่อยู่อาศัยอื่นๆ อีก 1,000 แห่ง รวมถึงจะมีการสร้างสนามบินนานาชาติของตัวเองอีกด้วยค่ะ